ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ พบเจอบีอีกครั้งนึงนะคะของ The Life Secret นะคะ คือความลับของการใช้ชีวิตวันนี้นะคะ เอ่อ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เป็นยุค Digital นะคะ อาชีพหรือว่าเศรษฐกิจนะคะ จากที่มันเคยขายอยู่ในตลาดนะคะ ตอนนี้ตลาดนะไปอยู่ในโลกออนไลน์แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะวันนี้บีก็จะมาพูดถึงเรื่องการเงินนะคะ การเงินคือทำยังไงเนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่ได้ในยุค Digital ในเมื่อการค้าขายหรือว่ารูปแบบพฤติกรรมการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเราจะอยู่รอดได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็น user หรือผู้ใช้ เราจะต้องเป็นทั้งผู้ใช้และผู้ขายนะคะ เราจะต้องหาสินค้าหรือว่าหาบางตัวหาวิธีทำเงินที่จะสามารถใช้ เอ่อ ชีวิตอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต หรือว่าตัวอยู่บ้านแต่ว่าเราสามารถทำเงินได้ หรือที่เราเรียกว่าเงินต่อเงินนะคะ การซื้อขายของในแพลตฟอร์มนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาพูดใน ในคลิปต่อไปนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะพี่จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการลงทุน การลงทุนในช่องที่สี่ของเงินสี่ด้านนะคะ การลงทุนใน เอ่อ ตัว เอ่อ ตลาดทุนนะคะ หรือว่าเอาคลิปนี้นะคะ มันก็จะเหมาะกับคนที่มีเงินเก็บแล้วก็ใช้เงินเก็บมาลงทุนนะคะ เรียกว่าสร้างผลกำไรให้เงินมันมีชีวิตไปทำงานให้เรานะคะ ในที่นี้ก็คือเงินลงทุนที่บีใช้เนี่ยตอนนี้บีแบ่งเงินลงทุนเงินเก็บนะคะ แบ่งออกเป็นหลายส่วน ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการลงทุนในตัวของตลาดหุ้น การในลงทุนนะที่เอ่อแบ่งเป็นตลาดหุ้นนะคะ ตลาดหุ้นที่บีแบ่งพอร์ตไว้ก็ตามความรู้ถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้นะคะ ตอนนี้บีก็แนะนำให้เอ่อไปเปิดบัญชีนะคะ เปิดบัญชีเพื่อว่าท่านน่ะจะได้มีบัญชีแล้วก็แหล่งทำเงินของท่านเองนะคะ หลายโบรกเกอร์ที่มีอยู่แต่ละเราควรจะเลือกโบรกเกอร์ที่เอ่อเป็นโบรกเกอร์ที่เอ่อมีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็มีผลประโยชน์หรือว่ามีเอ่อสิ่งที่ตอบแทนนะคะ ในฐานะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นข้อมูลหรือว่าการบริการนะคะ การที่เราเข้าไปเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นผู้ใช้บริการเป็นลูกค้าของโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยตัว